ชื่อประเทศใน Asean โดยเรียงลำดับจากประชากรมากไปหาประชากรน้อยค่ะ
อินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์ เวียดนาม ไทย เมียนมา มาเลเซีย และก็กัมพูชา ลาว สิงคโปร์ บรูไนดารุสลาม
เก่งมาก แล้วก็สัตว์ประจำชาติของอินโดนีเซียคืออะไรคะ
สัตว์ประจำชาติของอินโดนีเซีย อินโดนีเซีย มังกรโคโมโด มังกรโคโมโด
ฟิลิปปินส์นะคะ
ฟิลิปปินส์ก็เป็นควาย ควาย ควาย
แล้วก็เวียดนาม เวียดนาม
เวียดนามเป็นควาย ควายน้ำ ควาย ควายควาย
ไทยไทย ไทย
อ๋อ ไทยก็เป็นช้าง ช้าง ช้าง
เมียนมา เมียนมา เมียนมา
เมียนมา โอ้โอ ง่ายๆ สบาย เสือโคร่ง
มาเลเซีย
เสือโคร่งมาลายัน เสือโคร่งมาลายัน
กัมพูชา
กูปี กูกู กูกู
ลาว
กูปี ลาวก็เป็นช้าง ช้าง
สิงคโปร์
สิงคโปร์ก็เป็นสิงโต โอโอ
แล้วก็บรูไน
บรูไนดารุสลามก็เป็นเสือโคร่ง โอโอ โอโอโอ
โอเค เต้นมากกว่าตอบนะ